แล้วมันไม่เหนียว
เหนียวเหนียวเหนียว
I will get my drink on tonight. I'ma get it. If you're not in the mood right now, honey, don't kill my vibe.
ก็มาเดินเล่นกันที่ตลาดนัดรถไฟ
เย้ไม่ใช่
เขาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น JODD FAIRS
นี่มันคือ JODD FAIRS ห้ามพูดตลาดรถไฟคนเลยลิขสิทธิ์โดนเรียกลิขสิทธิ์นะ
เรามาหาข้าวเย็นกินกันดีกว่า
ร่อนของกินเยอะมากเราจะเริ่มจากการกินอะไรก่อนดี
เราจะกินกี่อย่างวันนี้
ฉันขอกินสัก10อย่างก่อนอันดับแรกไม่10อย่างนี่คือเป็น10อย่างเป็นต้นนะ
อยากเป็นต้น
10อย่างเป็นต้น
พี่หมวยวันนี้จะกี่อย่าง
อาจจะ10ก่อนเบื้องต้น
ไม่ถ้าเกิดเขาบอกว่า real size beauty มันไม่เข้ารอบ เราก็จะทำยังไงล่ะเราก็กินไปเลยเหรอ
ไม่เราก็ต้องช่วยกัน
ช่วยกันทำไม
ช่วยกันทำให้ทุกคนรู้จักคำว่า real size
โอเค10อย่าง เริ่มจากที่อะไรพี่เริ่มเลย
ง่ายๆก่อนเป็นของทอด แต่คนเยอะมากเลย
คนเยอะไปอ่ะไม่รอนะ
ไม่รอไม่เอา
อีดอก
เปลี่ยนเป็นของทอดแต่เป็นของทอด
กว่าจะรอแล้วโมงสามเมื่อไหร่จะได้
โมงสามเดี๋ยวรอไปก่อนแป๊บนึงแต่ว่าไอติมกินได้เลยเราของกินมันเยอะเกินไปอ่ะฉันเลือกไม่ถูก
เลือกไม่ถูกอีก
ฉันเลือกไม่ถูกนะว่ามันจะกินอะไรเพราะว่ามันเยอะมาก
แล้วมันเคยมีไหมเวลาผู้ชายเข้ามาจีบแล้วเลือกไม่ถูกอ่ะเคยมีไหม
ไม่เคยเพราะว่าไม่มี
พี่หมวยเคยมีไหมเวลาผู้ชายเข้ามาเยอะเกินแล้วเราเลือกไม่ถูกอ่ะ
มีบ้าง
เกี่ยว เฮ้ยหยิบขนาดนั้นเลยเหรอ
หิวอ่ะ
หิวไปหิวไป
อุ้ยหอมอ่ะ
หอมแมลงทอดอ่ะอีวีเหมือนแบบเด็กที่แบบไม่เคยออกจากบ้านอ่ะ
ดีใจจังเลยวันนี้แม่พามาเดินตลาด
ที่บ้านเนี่ยคือแบบพอมันทำงานกับพี่นาทุกวันมันสติมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ
เป็นอย่างนี้มันจะลดตลอดเวลา คุณพี่น้าหนึ่งแก้ว
มันคืออะไรคะเนี่ย
สับปะรดพูแลเกล็ดหิมะ
คืออะไรอ่ะ
ซึ่งเราบอกว่าเจ้าเนี่ยก็เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวนะที่อยู่ในไทย
ไม่แล้ว
เพราะว่าเจ้าอื่นกำลังทำตาม
อ๋อ อ่ะเดือดสีเดือด
หวานใช่ไหมหวานตองงอกระป๋อง
ไม่ได้หวานใช่ไหม
เหมือนน้ำสับปะรดจริงๆเลยอ่ะ
เอาสับปะรดอีดอกมึงคิดว่าดีโด้มั้งเนี่ย
อร่อยอร่อยหวานฉ่ำชื่นใจ ร้านสโลแกนเลยอ่ะ
เหมือนน้ำเงาะ
ไม่เหมือนเขาน้ำสับปะรด
น้ำสับปะรดน้ำสับปะรด รวมๆหอยหวานหอยเผาหอยอะไรว่าไป น้องสาวชอบกินหอยมา
ชิมได้แก
อ่ะลองชิมสิ
พี่วีลองชิม
วีลองชิมมาเริ่ม
ครั้งแรกในชีวิต
แกชอบทำเป็นแบบคอนเทนต์ครั้งแรกในชีวิตเนาะเลียหอยครั้งแรกในชีวิต
แกหอยตัวใหญ่มาก
แต่หอยชะนีนะ
จะรีบชิม
เอาดิเอาดิน้ำจิ้มแซ่บไหม
อันนี้ก็หอยแล้วนะฮะ
หอยหน้า
หอยนา
แล้วแกแต่งตัวอย่างเงี้ยแกเหมาะกับเพลงอะไรรู้ปะสี่หอย โอเด้ คือเธอเคยเดินน่ะพี่หนูขอชิม
อร่อยอ่ะ
ขอบคุณครับ
น้ำจิ้มรสมากเลยอ่ะ อร่อยมาก น้ำจิ้มที่ว่า
น้ำจิ้มรสมากพี่หมวย
อืม
สะดุ้งหยงเอาจริงมั้ยบรรยากาศมันทำให้เรานึกถึงตลาด
แต่รถไฟแต่ที่นี่คือ
ตลาดนัดรถไฟ JODD FAIR
อันนี้คือจอร์ดแฟร์นะห้ามพูดตลาดรถไฟนะ
อะไร
โดนเรียกลิขสิทธิ์
พี่เอาทุกอย่างอย่างละหนึ่งค่ะ เลิศเลิศเลิศเอาอย่างละหนึ่งทุกอย่างมาเลยเริ่ม กูอยากกินมาก
นี่ใช่ไหม
เมื่อกี้เดินผ่านมาแต่แบบไม่มีใครจอดใช่
หอมมากฉันจอดแล้ว
มึงซื้อไปกี่ไม้
สี่
ไม่พอ
ผลไม้
น้อยโอเคน้อยจัง
ชิม เพราะว่าเราต้องกินอีกหลายอย่าง
ได้ค่ะพี่สาว
น่ากินมาก ฉันเลือกแบบไหนรู้ปะ ติดมัน
อยู่แล้ว
เท่านั้น
มันต้องติดมันเพราะว่าเรามันเป็นวัยติดมันอะ
ใช่เราติดมันอยู่
อะไรเราทำอะไรเราต้องมันตลอด
แล้ว มันแบบสอเสือเติมสระไม่มากรันด้วย
<laughs> ขอบคุณครับ พี่หมวยมาเจอรักแท้นะ
君の虜になってしまえばきっと。
<laughs> อย่าไปยุ่งกับเขาเอาไหนเอาเนื้อมากินดิ
อย่าแอบ
เอาเนื้อมากินจะกินจริงๆเฮ้ยอย่า
ขอกินเนื้อหน่อยค่ะ <laughs>
เฮ้ยน่ากินมาก
เอาดิอ้ำ มึงเป็นไง ยังแดงอยู่เลยอ่ะ
มีเดียมลายสุดๆแล้วมันไม่เหนียว
เหนียวเหนียวเหนียว เหนียวแต่ไม่มาก
มันไม่เหนียวเลย ต้องกินนี้
โอ้โหเอา
วันนี้เราจะมาเดินตามหาขนมจีนน้ำยาให้น้องเคที่แต่ถ้าในตลาดเนี้ยไม่มีขนมจีนน้ำยาที่ทำเองขายแน่ ขายดีแน่มีร้านเดียว เจอกัน
ไอ้ดอก คืออะไรอะแกคนต่อแถวเยอะมาก
มันเป็นไอติม
แล้วยังไงอะ
แบบ soft cream
แล้วคนต้องต่อแถวรออะไรอะ
โอ้คนต่อแถวยาวมากยาวไปถึงนู่นอะ แถวยาวไปถึงหน้าเซ็นทรัลพระราม 9แล้วว่า
อีบ้า
โอ้
สเต็ปไปดีนะ มึงที่นี่แบบบรรยากาศดีมากเลยอะ
หนาวมากนะ
แต่ หนาวอีก
หนาวมาก
อยากจะมาหนาวช่วงอยากมากับแฟนเหรอ
โอ้แต่ว่าไม่มีแต่หาก่อน
หาที่นี่ได้ไหมล่ะ
แกไปเดินจ๊อดแฟร์กันไม่เราต้องไปหาที่อื่นสิเพราะว่าเราจะชวนเขามาเดินที่นี่ไงถ้าเราหาจน ถ้าเราหาที่นี่เขาก็ได้มาเดินแล้วดิ
เหมือนอยู่เชียงใหม่อีนี้
แกมูนช็อต
เหมือนอยู่เชียงใหม่ข้าวซอยในที่สุดเจอขนมจีนแล้ว
โอ้
มาเป็นหม้อเลย เริ่ม เจอแล้วเห็นไหมล่ะเก่งไหมล่ะเก่งไหมล่ะเก่ง
เจอแล้วโอเคโหว่าจะมาขายขนมจีนซะหน่อยอดขายแล้ว
ตอนนี้คือระหว่างรอคิวเราก็กินไปด้วยอะไรไปด้วยเผ็ดไปด้วยเต้นไปด้วย
รสแบบ
หลายอย่างไปหมด เต็มไม้เต็มมืออีดอก
คิดถึงอะไรแบบนี้มากเลยอ่ะ
จริงปะแต่นานๆทีพอนะทุกวันไม่ได้เหนื่อย เริ่มละปลาหมึกเป็นไงพี่หมวย
ไม่ได้
ถูกต้องไหม
ถูกต้อง
น้ำจิ้มได้เนาะ ไหนมาป้อนหนูคำหนึ่ง เปรี้ยวสถานมาก สถานโล
เป็นไงบ้างพี่สาว
อร่อยอร่อยอร่อย ยังไงหมดนะเยอะไปเอาหอยออกมาไก่ออกมา
บอกเลยว่าอย่าให้กระเทยหลิวหู
<laughs> ดอกใหญ่ไปป้าหอยหรือเต่า
หอยปีศาจ
ใหญ่มากอีวี
หอยปีศาจแก
เอาดิเอาดิอ่ะ
ไม่อร่อยไม่คิดเงิน
ใหญ่ไปอ่ะ มึงไม่ใหญ่ไปหรอ
อร่อยอ่ะ
<laughs> เชื่อแล้วว่าใครที่อยากกินขนมจีนจริงกินไม่หยุดเลย อร่อยไหมลูก
เลิศ
มันไปถึงบ้านอ่ะ
อ๋ออันนี้ยำอะไรอ่ะ
อันนี้ก็ยำหอยเหลาลม
เราใคร
ไม่ยำหอยเหลาลมคือยำหอยนางรม
อ๋อ เราตัวเอง
เราตัวเอง
มึงกินแล้วมึงก็จะมีอารมณ์นะ
ชอบมากกินเลย
แต่มึงไม่มีแฟนนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเล้าลมคนอื่น
<laughs> โรคจิตดิ
ไม่ชอบหรอก
เฮ้ย
ว้าว
กำมังเลยเหรอ ดีนะไม่เอามาเป็นรถบรรทุก
โคตรเลงกะละมังแซ่บ
อันนี้คือไซส์รองยังไม่ใช่ไซส์ใหญ่สุด
อันนี้คือไซส์รองนะไซส์ใหญ่สุด499อันนี้คือไซส์309 บาท
ใครมันจะนั่งอยากแทะกระดูกหมูทั้งคืนวะ
ฉันเป็นคนชอบแทะมาก
หนูด้วย
เออ
ฉันด้วย
งั้นฉันก็ชอบด้วยเริ่ม
เริ่มเลย
ยังไงนะพี่หมวย
คือหอยมันหวานมันฉ่ำ
ยำเขาอะนะ
หอยหวานมาก หวานมาก
หน้าคืออร่อยจริงแบบไม่คืนเงินละอะ
อร่อยจริงอร่อยจริงไม่ได้เงินคืนละ
ไม่ได้เงินคืนละ หรือว่าเราแอบพูดว่าไม่อร่อยขอคืนเงิน
แม่อร่อยต้องห้ามกินหมดนะ ถ้าหมดแล้วแม่อร่อยมันมีพิรุธ นึกออกไหม
พี่วีจ้วงลงมาเลย
ใหญ่มาก นี่ดูนะแล้วเนื้อเยอะมากเลยนะนี่ดูนะนี่ดูนะ นี่คือเนื้อหมดเลยนะ
โอ้ยอีวีกินนะกินมากเลยอ่ะไม่ไหวแล้วของวางกินมากถูกต้องไหม
ผิดพลาดปะ แกถูกต้องมาก นี่ให้ดูนะ เนื้อมันร่อนออกมาอย่างนี้เลยเว้ย
มันร่อนเลยเหรอ
ร่อนออกมาเลยดูดิดูดิดูดิ ดูดิ
คนรู้เหรอ
ชอบมาก
อ่ะฉันกินบ้าง อร่อยมาก เนื้อยุ่ยมาก
เนื้อนิ่มมาก
นิ่มมากทุกคนมันเหมือนเยลลี่ไปแล้วอ่ะ
ฟังนะร่อนไม่มีอะไรใหญ่กว่าปากเรา อะไรที่เราพูดว่าใหญ่ๆอ่ะ เราอมมาหมดแล้ว อุ้ยใหญ่จังใหญ่จังอมมาหมดแล้ว
กูเห็นอาหารเยอะๆแล้วกูท้ออ่ะ
จะขายที่ถอกเหรอ
ไม่ท้อไม่ให้อะไรท้อไม่ให้ลิงถือนะแม่เราห้ามท้อ
อ๋อ
กินเยอะขนาดนี้สงสัยพรุ่งนี้ต้องท้องป่องแน่ๆเลยดีนะพกตัวช่วยดี ไม่มีเราเล่น
พี่หมวยบอกว่าท้อมีไว้ให้ลิงถือเราไม่ได้เป็นลิงเราไม่ต้องท้อ
อ๋อเหรอ
เข้าใจยัง
ไข่กระดูกสันหลังเนี่ยคือคอลลาเจนชั้นดีนะหล่อน
อ๋อเหรอ
แต่ถ้าใครไม่ชอบกินเล้งแต่อยากได้คอลลาเจน
นี่เลย
นี่ค่ะคอลลาเจน ไม่ใช่ไม่มีฉันบอกให้นะ
พูดมาเลย
น้ำซุปเขาอะใส่น้ำแข็งแล้วมานั่งซดยังได้ อร่อยมาก
กระดกตอนเช้า
กระดกตอนเช้ากินแทนกาแฟตื่น
อิ่มแล้วไปมูฟร้านฮะยังต่ออีกเหรอเราต้องต่อที่ของหวานขนมอะไรว่าไปทุกคน
ไปของหวานเริ่ม
ไอติมร้านนั้นไหมล่ะที่คนเยอะๆอ่ะ
เอออาจจะเป็นแต่ฉันว่าฉันหวานพอที่จะเป็นของหวานให้ทุกคนได้นะ
โอ้ เอาเหอะ
<laughs> ฉันไม่หวานตรงไหนเอาละซอเบียนแน่แต่ตอนนี้สิ่งที่ฉันจะยัดลงมามันจะเป็นการฝืนแล้วนะ
เฮ้ยปลาหมึกไอ้ที่เขาให้กินแบบสดๆปะ
เฮ้ย กล้ากินไหมล่ะ
สดอันนี้ของจริง
แกกล้ากินไหม
ไม่เอาอ่ะ
ไม่กล้ากินอ่ะ
เราจะเจอของหวานไหมนะเอาไปไหนกันนะ ไข่อบสดๆออกจากตู้ไปอีวิ1ชิ้น นะฮะ1ชิ้นหั่น4มา4ชิ้น50อีกแล้วอีดอกพวกราคาโปรโมชั่นมันเย้ายวนอ่ะ
มันทำให้เราเยอะนะเพราะตอนแรกเราอ่ะอยากกินแค่1ชิ้น15 บาท
เออ
แต่พอเขาบอกว่า4ชิ้น50ปุ๊บ
แล้วเรามา4คน
4ชิ้นค่ะ
<laughs> อ่ะกินกินกิน
เชียร์
จะแบะทำไมล่ะกินสิ อร่อยไหมพี่หมวย
15 บาท
<laughs> ก็แพนเค้กประกบกันมีไส้
ก็แป้งนุ่มๆ
เป็นยังไง
เป็นโดเรมอนเลย
<laughs> ไอโดเรมอนเลยเหรอ
โดเรมอนเลยอ่ะ
โนบิตะ รู้สึกไงเวลามึงเป็นคนที่แบบแนะนำอาหารให้เพื่อนแล้วอาหารนั้นอร่อย
ดีใจเนาะ
ฉันรู้สึกดีใจมากและฉันรู้สึกอกชอบมาก
แต่มึงไม่เคยแนะนำอะไรให้กูอร่อยเลยสักอย่าง
เออก็จริง ฉันแนะนำอะไรจุดนี้ฉันไม่แนะนำอะไรละเพราะว่าเรื่องของอาหารเป็นเรื่องของเทส บางคนชอบกินหวานกินเผ็ดกินเปรี้ยวกินเค็ม
เราจบฟู้ดไซน์
ฉันจบฟู้ดไซ
เราต้องรู้บ้างว่าอะไรอร่อยไม่อร่อย
ไม่เกี่ยวอาหารมันเป็นเรื่องของเทส
เอาจริงนะคนที่แนะนำอาหารแล้วอร่อยถูกปากกูที่สุดใครรู้ป่ะ
ใคร
พี่นัท
ซึ่งเวลาพี่นัทพาไปคาจะไม่กินอะไรฉันเคยอร่อยเลย
อ๋อ taste เราไม่เหมือนกัน
taste ไม่เหมือนกัน
ฉัน taste เหมือนพี่นัท
ใช่หล่อน taste เหมือนพี่นัทฉัน taste เหมือนคนอื่น
จบละอาจจะเหมือนสักคนบนโลกใบนี้
ฉันก็รออยู่ สวัสดีค่ะ หนูอิ่มมาก
เกี๊ยวกับเจียวอะไรอร่อยกว่า
เฮ้ย ว่า
<laughs>
ไม่คือต้องบอกว่ากระเทยเป็นเพศที่อดทน
ครับผม
ไม่กินค่ะไม่กินแล้ว
อดทนได้ทุกอย่างยกเว้นการรู้ไหมการรอจะบึกจะบึนจะร้อนจะหนาวจะสูงแค่ไหนกระเทยทนได้แต่ว่าถ้าให้รอนานๆกระเทยไม่รอเหนื่อย
รอ ก็เธอไม่รอ เพราะฉะนั้นที่วันนี้ก็คือจบแล้วค่ะทุกคน
จบแล้วทุกคน
จะบอกว่ากลับมาเปิดแล้วตลาดไอ้อะไรนะ
JODD Fairs
10 Night Market ในชื่อใหม่กับคำว่า
JODD Fairs รีบมานะฮะ
ที่มาสงสารพ่อค้าแม่บางคนเพิ่งมาเปิดขายวันนี้
ใช่อย่างเนื้อย่างที่เราไปกินมาเปิด
อร่อยนะ
อร่อยเพิ่งมาวันนี้
อ่ะสุ่มๆแบบ feel ส้มมารีกล่องสุ่มร้านไหนอร่อยร้านไหนไม่อร่อย สุ่มเอาเจอใหม่คลิปหน้าวันนี้พี่วิสวยมาก พี่วิสวยมากพี่วิสวยมาก
เพราะว่าเรามี
ตัวช่วย <laughs> จ้า
I will get my drink on tonight. I'ma get it. If you're not in the mood right now, honey, don't kill my vibe.